สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธนัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ย ลัคนาจะสถิตที่ราศีกรกฎ ดาวที่โดดเด่นชัดๆเลยเนี่ยคือ สองศูนย์ เพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นตนุลักษ์ไปสถิตอยู่ในเรือนลาภากุมกับดาวพระมฤตยู สองศูนย์ โดดเด่นนะคะ แล้วก็ ห้าเก้า สถิตอยู่ในจุดจอมฟ้า อาจารย์ก็ให้แผ่นหนึ่งก่อน สองศูนย์ห้าเก้า นะคะ และดาวพระราหูเนี่ยสถิตอยู่องค์เดียวเลยในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี แปดห้า และดูความสนิทชิดเชื้อกันนะคะ แปดเก้า แปดเจ็ด และโยกถึงกันคือ สามแปด และ แปดหก และที่กุมกันเนี่ยก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธ และก็ดาวพระเสาร์ หนึ่งสี่เจ็ด นะคะ เราก็มาเลย หนึ่งสี่ สี่เจ็ด แล้วก็ หนึ่งเจ็ด นะคะ อาจารย์มาทวนให้นะ ครั้งที่สองเนี่ย ก็จะมองเห็นภาพกันนะคะ หรือว่าใครจับเป็นเนี่ยดูเลยนะคะ ครั้งเนี่ยดวงครึ่งเสี้ยวเอง ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีตุล ราศีพิจิก และราศีธนูเนี่ยไม่มีดาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูครึ่งบนเลย ดูเหมือนไม่ยาก ระวังดีๆนะ แปดสอง แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก เขาโยกถึงกันนะคะ และก็ห้าเก้าจับคู่กันมา และหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยไม่เด่นแต่เขาจับกันสามองค์นะ หรือเราจะดูว่าสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระราหู เจ็ดแปด หนึ่งแปด สี่แปด อย่างนี้ยังได้เลยนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดหก นะคะ เพราะว่าสามหกเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์ เราก็ดูเอาบอบอ สองศูนย์ห้าเก้า แล้วก็แปดห้าแปดเก้า อันดับสองนะ แล้วก็อันดับสาม แปดสอง แปดศูนย์ แปดสาม แล้วก็แปดหก และยังมีชุด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด ก็ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยถูกรางวัลกันมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ